แคบเกินไปชนเสาเหยียบเวลาสักหายเกียร์ต้องให้รถหยุด
อ่า
ตรงไปถอยตรงไป
เบรกเบรกเบรกโอ๊กเบรกเบรกถอยหลังหนูไม่ต้องถอยเร็วหรอก
เหยียบคลัตช์ไว้เหยียบคลัตช์จมแล้วค่อยๆเบรกก่อน
เบรกก่อนโอ๊กจะชนแล้วข้างหลังอ่ะ
ทำไมไม่ตรงอ่ะทางบานแล้วเดินหน้าก่อน
เห็นอยู่
เดินหน้าก่อนลืมดูไม่ได้ลืมไม่ได้เลยแหละ
ไม่ลืม
ค่อยๆค่อยๆโอ๊กค่อยๆ
อืม
อ๋อตรงแล้วก็หน้าตรงแล้วก็
โอ้หนูต้องเบรกเบรกก่อนดูหักซ้ายหักให้ซ้ายสุดเลย
ตรง
หืม
เออหนูจะถอยไม่ใช่ละกลับรถไม่ใช่ละ
เบรกไม่กลับไม่กลับ
เอาไม่กลับ
ถอยถอย
ที่มันแคบเกินไป
ย้ายข้างหลังนี่ไง
ยังไม่ชิน
อ่า ให้ถอยตรงๆกันละ
หักขวาหักขวาสิเดี๋ยวให้มันจะไปขวาเออเดินเออ ไปตรงทางถอยไปตรงทาง ซ้ายหักซ้าย เออให้ถอยให้ตรงพยายามเล็งให้ตรง
อ้าว
มันมันเถไม่ได้หรอกรถถอยถอยเดินหน้าถอยหลังอ่ะ
ไปหาลุงเอกจะให้ไปส่งหน้าบ้านจะได้ออกไปหน้าบ้านเมื่อวันนะ
ถอยไปตรงหน้าบ้าน เดี๋ยวจะหาว่าไม่เก่งถอยนะ
ขับถอยเลยอะ
นี่ดูดิตรงนี้ ค่อยๆ
เบาเบาเบาโอ้เบาเบาเบา
เหยียบคลัตช์พยายามเหยียบคลัตช์